ผูกพันเรารู้สึก happy นอกจากอยากจะขอบคุณวินผมอยากจะขอบคุณเหมือนแฟนคลับทุกคนงานมันจะออกมา flow ไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าเราสองคนไม่เป็น partner ที่ดีต่อกัน เห็นอะไรที่ไม่ได้เห็นหลายอย่างครับคอนเสิร์ตนี้จะเป็นคอนเสิร์ตที่ตั้งแต่ต้นจนจบทุกคนจะได้แบบมีรอยยิ้ม ก็เป็นผมว่าเป็นครั้งสุดท้ายของทัวร์ Side by Side แต่เราอยู่กับคอนเซปต์นี้มานานเราอยู่กับ setlist ที่เป็นเพลงประมาณนี้มานานจนเราแบบ
อืม
ผูกพันเรารู้สึก happy กับเขาเรียกอะไรกับ vibe แบบนี้คือต่อให้เราเล่นเราเจอวินในงานอื่นๆมันก็จะไม่ใช่ Side by Side อีกแล้วอะไรเงี้ยมันก็มีความใจหายครับ
ค่ะ เออ
ผมว่าไม่ค่อยต่างครับจริงๆผมรู้สึกว่าตอนอยู่ที่เดียวกันก็ต่างคนก็ต่างทำงานของเรากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเรามีงานอะไรเราก็มาร่วมทำงานด้วยกันอย่างผมเชื่อว่าหลังจากนี้ครับต่อให้ผมกับวินจะไม่ได้อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
อืม เออ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเรายังมีงานอะไรที่ได้ร่วมกันอีกหลายอย่างแน่นอนขอบคุณเพราะว่าหมายถึงว่านอกจากอยากจะขอบคุณวินผมอยากจะขอบคุณเหมือนแฟนคลับทุกคนเลยที่แบบ
อืม อืม อืม
คือ Side by Side มันเป็นคอนเสิร์ตที่เราเล่นหลายประเทศแล้วเราใช้เวลานานในการทำแล้วบางที
อืม
แฟนคลับที่เราได้เจออะไรเงี้ยเขาไม่ได้ คือบางทีเราก็เจอหน้าเดิมอะครับแล้วเรารู้สึกขอบคุณมากๆที่เขาแบบเหมือนเขาแบบ
อืมอืมอืม
support เขาพร้อมที่จะตามเราไปในทุกประเทศเขาอยากที่จะได้ดูโชว์เรา
อืม อืม
ที่มันพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นในตลอดหนึ่งช่วงปีอะไรเงี้ยเราอยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยแล้วเราก็อยากจะขอบคุณวินด้วยแหละจริงๆเพราะว่า
อืม อืม
อย่างที่บอก Side by Side คือตัวหลักมันคือผมกับวินเนาะ
อืม
คืองานมันจะออกมา flow ไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าเราสองคนไม่เป็น partner ที่ดีต่อกัน แล้วก็อยากจะขอบ่คุณทุกคน
นี ไม่มีวันปล่อยมือ
ครับ
เออ
พอจะแง ครับผมก็เดี๋ยวปลายปีครับผม 23 24 ธันวานี้นะครับศูนย์สิริกิติ์ครับก็เป็น
อืม
first fan meeting ของผมเลยสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับ ก็เข้ามาสนุกด้วยกันได้บอกได้เลยว่าอบอุ่นมีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมาย แล้วก็สนุกแน่นอน เห็นอะไรที่ไม่ได้เห็นหลายอย่างครับ
นี
ว้
่
แต่ว่าอย่างที่บอกครับคอนเซ็ปต์พอมันเป็น
าย
home party ผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมาอบอุ่นมาสนุกด้วยกัน
อ่ะไปเดียว
ผมเชื่อว่าคอนเสิร์ตนี้จะเป็นคอนเสิร์ตที่ตั้งแต่ต้นจนจบทุกคนจะได้แบบมีรอยยิ้ม แล้วก็เหมือนแบบกลับบ้านไปทุกคนจะ fulfill กับคอนเสิร์ตนี้แน่นอนครับเป็น
นี่
moment อาจจะน้อยหน่อยนะว่า moment ที่น้อยครับ
เออ